สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคน แล้วก็ FC บอสโจเนาะค่ะ แล้วก็ FC หมอลองหมอลำที่คนมักหมอลำค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สาวกุ๊กสิมาอัปเดตข่าวสารของน้องอุ๋งอิ๋ง ที่บอสโจได้พูดถึงลูกสาวคนนี้ว่าภูมิใจมาก ที่นางอ่ะพัฒนาตัวเองมาได้ไกล ไกลแฮงค่ะพี่น้อง แป๊บเดียว 1 ปีเลยเนาะพี่น้องเนาะ ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ อ่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้บอสโจก็ได้ให้สื่อสัมภาษณ์ทางไทยรัฐบันเทิงในสัมภาษณ์เกี่ยวกับบอสโจถามถึงข่าวคราวน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละ บอสโจก็ตอบแบบอย่างภาคภูมิใจมากที่แบบมีลูกสาวคนนี้เข้ามาอยู่ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว มื้อนี้กะมาอ่านน้องอุ๋งอิ๋งส่งงานค่ะพี่น้อง น้องส่งงานวันนี้ขอบพระคุณที่เอ็นดูหล่า ฮักแพงหล่า ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ พ่อพ่อแม่แม่กะฮักแพงหล่าอยู่ตลอด มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหล่าหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มหล่าป๋าหล่า มื้อนี้หล่ามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล่า ขอบพระคุณทุกๆโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหล่า ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ แล้วก็วงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หล่า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ฮักแพงหล่าตลอดเด้อจ้า แฮชแท็กมาลัยยืนหนึ่ง แฮชแท็กพ่อก๊อฟ แฮชแท็กเอื้อยฮักน้องสาวหล่า แฮชแท็กพ่อวุฒิชัย แฮชแท็กหมอเมธี แฮชแท็กขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้หล่า และกะสิ่งของมากมายที่มอบให้หล่าเด้อจ้า อีหล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า มีแฮชแท็กเป็นภาษาอังกฤษนำค่ะนี่ จูราอะไรนี่แหละ นี่แหละค่ะ ภาษาอังกฤษ สาวกุ๊กกะอ่านภาษาอังกฤษบ่คล่องเด้อค่ะ พอน้องได้มาลัยหรือว่าเนี่ย ได้รางวัลน้ำใจจากหน้าเวที น้องก็สิมาส่งงานอยู่ตลอดนี่แหละค่ะพี่น้อง เนี่ย ก็จะเห็นทุกวัน แล้วก็เมื่อวานนี้น้องก็ได้โพสต์ถึงที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะพี่น้องเนี่ย น้องเป็นพรีเซนเตอร์ของกังนัมคลินิกเนาะ ด็อกเตอร์กังนัมค่ะพี่น้อง น้องก็ได้โพสต์ว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งไปไหนมาไหนมีแต่คนทักว่าขาวขึ้น เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย หล่าอยากบอกว่าหล่ากินไปแค่สองห่อใหญ่ แต่ก็ดีใจที่มีคนทัก ทางแบรนด์เลยติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์ ผู้พ่อโจบอกว่าเป็นของคุณหมอและคลินิกกังนัมปลอดภัย เห็นผลจริง ใครสนใจเดี๋ยวมีตัวแทนมาฝากร้าน หล่าแนะนำให้สั่งโปรอุ๋งอิ๋งสามห่อ เขาแถมกระบอกน้ำรูปอุ๋งอิ๋งด้วย ว้าว แฟนคลับน้องอิ๋งไปสั่งเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ทักหาเพจนี้นะคะ นี่ค่ะ ด็อกเตอร์กังนัม ในหน้าเฟซน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ทักไปนี่ค่ะ ถ้าใครสนใจ โอ้โห แล้วเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้ก็คือ คลินิกนี้ก็คือมีมากกว่า 30 สาขาทั่วประเทศไทยพุ่นเด้ค่ะพี่น้อง อีหล่ามาทุกมื้อเลยพี่น้องเลยเอ้ย นี่แหละค่ะ ไม่มีใครทำได้ มีแต่คนพูดเสียงเดียวกันว่าน้องอิงนี่แหละสุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดก็เว้าถึงแต่นี่แหละเรื่องมาหลอกมาไล่นี่แหละหลายคัก แต่ละมื้อ อันนี้ก็ของมื้อ นี่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ของมื้อคืนเดี๋ยวเด้อจะเอาให้เบิ่ง นี่อันนี้ของเมื่อคืนเนี่ยค่ะพี่น้อง อะไรยืนหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ได้ตุ๊กตาตัวบางใหญ่หนึ่ง นี่แหละโอ้ พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ดีใจ เห็นอีหลาได้รางวัลน้ำใจอยู่ทุกมื้อทุกมื้อ แล้วเดือนนี้น่าจะปาไป เป็นล้านแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยตั้งแต่มาไล่นี่ ตั้งแต่กุมภาพันธ์นี่ที่สาวกูอ่านไปนี่ป๊าดมีทุกมื้อแต่ละมื้อนี่พวงมาลัยแบบโอ้โหมหึมา มหาเขาเรียกว่าอะไรนะ มหา มาลัยมหาอะไรยักษ์ยักษ์นี่แหละเพิ่นว่า เพราะว่านักข่าวเขาเขียนนะพี่น้องเนาะเออ อึ้งอึ้งมาก สื่อแต่ละสื่อนี่ก็คืออึ้งมาก ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแล้ว เห็นมาลัยน้องแต่ละมื้อนี่แม่พี่น้องโอ้โห ชื่นใจไหมคะชื่นใจนำ อ่ะ นี่ค่ะ ทางสาวกุ๊กก็ได้เห็นเนาะว่า ทางไทยรัฐออนไลน์ ทางไทยรัฐบันเทิงก็ได้สัมภาษณ์บอสโจ และบอสโจก็ได้ตอบ สื่อว่าปลื้มใจลูกสาวภูมิใจที่สุด ที่น้องอ่ะไม่หยุดพัฒนาตัวเองตั้งแต่น้องเข้ามาสาวน้อย ช่วงแรกๆน้องก็เจอถล่มเจอดราม่าว่าร้องเสียงหลายบ้างร้องไม่ตรงคีย์บ้างร้องไม่เพราะบ้าง อย่างนี้แหละค่ะ เจอดราม่าถล่มเยอะแยะบ่ว่าน้องสิขยับไปไสเนาะพี่น้องเนาะจำได้อยู่เนาะแต่แรกๆเนาะน้องเจอทั่วถล่มเลย เพราะว่ามันมีกลุ่มหนึ่งที่ตั้งแบบที่ตั้งมาแอนตี้น้องแล้วก็แอนตี้สาวน้อยในช่วงนั้นเนาะช่วงแรกๆน่ะนั่นแหละแล้วที่นี่น้องอุ๋งอิงน่ะก็ ทำให้ทุกคนเห็น พิสูจน์ตัวเองทำให้ทุกคนเห็นว่าน้องนางเก่งพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนพ่อโจได้ ปลื้มใจแห้งภูมิใจหลายที่มีลูกสาวคนนี้เขามาอยู่ นำค่ะพี่น้องอ่ะไปฟังเสียงพ่อโจเด้อค่ะ
การครับน้องก็มีประสบการณ์ในการยืนอยู่บนเวที แล้วก็ร้องเพลงเยอะกว่าเดิม
ค่ะ
แล้วก็น้องได้เรียนรู้คำพูดคำจาอะไรต่างๆ แล้วก็ทักษะการร้องก็ดีขึ้นเยอะนะครับ หลังจากแต่ก่อนใครว่าเสียงนั้นเสียงนี้เสียงไหลเสียงอะไร คือตอนนี้นางพัฒนาขึ้นมาด้วย ถือว่า ปรับปรุงพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆครับวันเวลาเป็นตัวจัดสรรอีกขึ้นมาภูมิใจครับ
ค่ะ
คนที่เป็นพ่อก็ต้องภูมิใจอยู่แล้ว
FC ก็ภูมิใจมากๆค่ะ ภูมิใจที่น้องอิงไม่หยุดพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟันฝ่าต่อดราม่าอุปสรรคต่างๆ นานาจนตอนนี้ทั้งเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เพลงก็ดังตัวน้องอิงก็ดัง ในเรื่องมาลงมาลัยนี่ก็คือบ่ต้องเว้าถึงมีคู่มือค่ะพี่น้องแล้วก็ได้หลายแฮงค่ะพี่น้องแล้วน้องก็ประสบความสำเร็จแล้วนะ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ เพราะว่ายืนอยู่ในวงการหมอลำมาปีหนึ่งนี่ก็คือสร้างชื่อเสียงให้เจ้าของสร้างชื่อเสียงให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ดัง ดังไปทั่วประเทศไทย ดังไปฮอดเมืองนอกจนฝรั่งเนาะได้แห่แบบว่าคอมเมนต์แห่เอาเพลงน้องไปทำแบบ Amazing แบบสุดยอดแฮงแหมพี่น้องแล้วที่นี่บ้านก็สร้างได้หลังบักใหญ่หนึ่งค่ะ ก็มีรถมีบ้านมีเงิน มีทุกอย่างตอนนี้แบบว่า FC ภูมิใจกับตัวน้องมาก ๆ ที่น้องอ่ะฝ่าฟันอุปสรรคต่อปัญหาอะไรเยอะแยะต่างๆ มากมายได้แบบจนมาถึงทุกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาไปฟังคอมเมนต์แฟนคลับ ไปคอมเมนต์ในช่องทรัฐออนไลน์เนาะคอมเมนต์เยอะมากเลยค่ะพี่น้องมีแต่แฟนคลับน้องอิงเลยว่าน้องอิงน่ะสุดยอด อุ๋งอิงคนนี้น่ะสุดยอด สุดยอดที่สุดสมกับรางวัลขวัญใจมหาชน น้องอ่อนน้อมเป็นธรรมชาติ ขยันอดทน กตัญญูนางจึงเป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่แฮชแท็กลูกสาวแห่งชาติค่ะพี่น้อง น้องคือที่สุดแล้วครับในยุคนี้ เป็นแบบอย่างของเด็กๆวัยที่กำลังตามหาฝัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเด็กแค่อายุ 18 จะทำได้ถึงขนาดนี้มีบ้านมีรถ เป็นของตัวเองน้องจิตใจดีทั้งภายในและภายนอกครับ ต้องยอมรับจริงๆบอสโจคือนักปั้นนักบริหารผู้มีวิสัยทัศน์สุดยอดครับ น้องอิงจะอายุ 18 เดือนนี่ละค่ะใกล้สิฮอดแล้วกรกฎานี่ละค่ะพี่น้องอ่ะเพราะมีบอสโจน้องถึงมีวันนี้แฟนคลับบ้างสิค่ะ สุดยอดมากวินาทีนี้ไม่มีใครเกินอุ๋งอิงแมนอ่ะอุ๋งอิงน้องดังมาก รับมาลัยคืนละหลายแสนอู้แมนค่ะพี่น้องอุ๋งอิง มหัศจรรย์ในหลาย ๆ เรื่องติดตามแล้วก็มีความสุขอีหลีค่ะพี่น้องติดตามแฟนเห็นแฟนคลับอุ้ยไปให้รางวัลน้ำใจแฟนคลับตั้งแต่รุ่นน้อยจะฮอดรุ่นใหญ่แฟนคลับหลายมีหลายอายุนะคะพี่น้องแล้วก็น้องก็เป็นตัวอย่างของเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความฝันด้านการร้องเพลงด้านการเป็นหมอลำเป็นนักร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะน้องอิงก็เป็นไอดอลของหลายๆคน นี่แหละค่ะพี่น้อง เรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ สำหรับวันนี้สาวกุ๊กอะดีใจภูมิใจแฮงที่น้องอุ๋งอิ๋งน่ะ เก่ง เก่งมากๆ ตอนนี้ก็คือมีแต่คนไปไสมาไสมีแต่คนย่องเลย ขนาดแม่สาวกุ๊กอีหลีก็ยังแบบออนซอน ออนซอนบ่เคยเห็น เกิดมา 60 ปีก็ยังบ่เคยเห็นว่าซั่น เออ แม่ก็เว้าอยู่คู่มื้ออยู่ เวลาโทรหาลาวก็เว้าอยู่ตลอดนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสจะไปสัมภาษณ์คุณแม่ที่เป็น FC ตัวยงน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง อ่ะ สำหรับมื้อนี้สาวกุ๊กกะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสาวกุ๊กเขมราฐด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้กะไปละค่ะ สวัสดีค่ะ